สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่สามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สองนะครับผม สำหรับวันที่สองนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่สองกับห้านะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม สำหรับห้านะครับผมสายวิ่งสายรูดมาแปดห้าในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับสองมาสองสองนะครับผมในรอบพิเศษ แล้วก็สองสี่ ในรอบปกติแล้วก็แปดสองนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สามชอบก็ค่อยตามนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่สี่กับห้านะครับผม สำหรับสี่นะครับผมมี สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะครับผม สำหรับห้ามี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก สำหรับในตัวกันคือหนึ่งเจ็ดนะครับผม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผมมี สามสี่หนึ่ง ศูนย์สี่สาม สองห้าหนึ่ง แปดห้าสี่ นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ